สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับวันนี้ก็ดำเสร็จแล้วนะเรียบร้อย นะครับเหลืออีกทุ่งหนึ่งนะครับไม่ใช่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับผม กูเดี๋ยวจะร้องไห้เหนื่อย <laughs> เอาไม่เป็นไรนะครับ คนเราเนี่ยครับกสิกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ นะครับ เจ็ดปีแล้ว ก็ยังไม่ไปไหนสักทีนะครับทำนากินข้าวดีกว่านะครับสบายใจพี่น้อง นี่ครับดู
ทำงานทำนากินหญ้าก็แม่นเว้ย
ครับผมทำนาก็ต้องกินข้าวนะครับผมประมาณนี้นะครับผม เหนื่อยก็ต้องทนนะครับเพื่อคนข้างหลัง ลูกเมียเรายังรอนะครับ
มะพร้าวน้ำหอมแหน่
อืม
นาหน่อย
อ่าตรงนู้นนะครับสวนมะพร้าวเดี๋ยวมะพร้าวน้ำหอมประมาณร้อยห้าสิบต้น เออ เดี๋ยวตรงนู้นอ่ะฟากฟากตรงหญ้าขนนะครับเดี๋ยวเราจะไปปรับปรุงตรงนั้นแล้วก็ไปตัดหญ้า
อายุมันสี่ปีกว่าละ
ใครอยากได้หญ้าให้วัวนะครับ หรือว่าให้สัตว์เลี้ยงหญ้าขนสดๆเลยครับปลอดสารพิษ
ต่อสมูได้เด้อ
No Chemical นะครับติดต่อมาทางผมเลยนะครับหลังเพจนะครับข้อความมานะครับโดยเฉพาะบ้านใกล้เรียนเคียงพี่น้องชาวบ้านเวียงคุกของเรานะครับที่กำลังมองหา หญ้าขนสวยๆไม่เอาค่าปุ๋ยนะครับ เราไม่ได้ปลูกเราไม่เอาค่าปุ๋ยแต่ขอให้มันตัดให้เฉยๆ นะครับ คนเราถ้ารักกันหรือว่ามีน้ำใจต่อกันนะครับ เงินทองไม่จำเป็นด้วยซ้ำไปนะครับ ไปพุ่นกินปลามาที่กินเขานะครับวัฒนธรรมนี้จะหายไปแล้วจากอีสานบ้านเรานะครับจากหมู่บ้านของเรา เราจะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่นะครับช่วยกันนะครับ
บูรณะ
บูรณะซ่อมแซม อันไหนดูดีสวยงามแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ไม่ใช่คอยแต่กินข้าวโตโสความเพลิน ขึ้นห่วงเฮือนสูงลงเฮือนต่ำ ลูกเจ้าของดีคุยางลูกคนอื่นดีเบิร์ดนี่นะครับเบ้ากินข้าวโตโสความเพลินเบ้าพื้นนี่คักนะครับเศร้าเลยแล้วครับท่านเศร้าซะนะครับมาเฮ็ดไห้เฮ็ดนา เฮ็ดหาอยู่หากินใส่ปากใส่ท้องดีกว่าครับ สำบายใจ ไม่ต้องไปวุ่นวายน้ำพายชีวิตเฮา เฮ็ดกินเหลือเฮาก็แบ่งปันนะครับเหลือเฮาก็ขายนะครับ ได้สิบได้หาได้เศร้าก็เป็นเงินเป็นคำ แบ่งปันกันไป นะครับน้ำใจหาซื้อบ่ได้น้ำทองตลาดเด้อพี่น้อง
อย่าอายทำกิน
เออ อย่า
อย่าอายทำ
หมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับ อย่านอนตื่นพ่อผมสอนครูกสันสอนว่า อย่านอนตื่นสาย
อย่าอาย
อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับยามมั่งมีมากมายมิตรหมายมองนะครับ ยามไม่มี มิตรมองเหมือนหมูหมานะครับประมาณนี้นะครับยามไม่มีผีผอมตอมกันแดกนะครับยามลงลงแตกผีอ้วน ชวนกันหนีนะ อยากจะเป็นแบบนั้นนะครับ น้ำใจนะครับสุดยอดไม่งั้นลูกสาวผมไม่ชื่อน้ำใจหรอกนะครับ
น้ำใจนะครับไม่ใช่น้ำมนต์
น้ำมนต์ก็คนโตน้ำมนต์ก็คือกำมลนั่นเองมรมน ก็คือหัวใจเหมือนกันนะครับผมคนเราอยู่ที่ใจเว้ยไม่ใช่เงินคำกำแก้วหรอก คิดอะไรเยอะนะครับประมาณนี้ครับ คอยดูผลสำเร็จอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่มีความสำเร็จใดไม่ผ่านอุปสรรคนะครับ ผมจะบอกเลย
อีกห้าเดือนมาเก็บช่วยกันเก็บผลผล
อ่า อีกห้าเดือนนะครับ มาช่วยเก็บหญ้าเอ้ยไม่ใช่เก็บข้าวนะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับผม เออ เดี๋ยวจะพูดเยอะเกินไปไม่ดี